ครับ วันนี้พบกับ Story Frank Aespa นะครับ หรือ Story Aespafrank นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาเปิดการตั้งค่าผมให้ดูนะครับ ไม่รู้เสียงเป็นไงบ้าง นี่นะครับ การตั้งค่าปุ่มของผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้โหมดคนป่านะครับ ปุ่มกระโดดก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง เพราะมันใช้นะครับ กระโดดบ่อยมาก โหมดคนป่า โหมดโดดร่มนะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ โหมดโดดร่มเนี่ยก็ส่วนมากคนมาเล่นเกมนี้ก็จะมองข้ามนะครับ แต่ว่าสนุกเหมือนกันนะครับ มีหลายโหมดให้เลือกเล่นเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ พื้นฐานนะครับ ผมก็จะใช้เปิดแค่ช่วยเล็งด้วย ปุ่มปืนด้านขวาผมก็เปิดนะครับ ยิงซ้ายยิงขวาผมก็เปิด เปลี่ยนอาวุธทันทีก็เปิดไว้ก็ได้นะ มันจะช่วยในการเปลี่ยนเป็นอาวุธรองได้ง่าย โหมดช่วยลิง เอ้ย โหมดช่วยเล็งนะครับ คลิกเปิดช่วยเล็ง ผมก็เปิดนะครับ ยกซ้ายยกขวาผมก็เปิดนะครับ ไจโรสโคปจะเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับ ผมเล่นโหมดคนป่าบ่อยผมไม่ได้เปิดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเครื่องใครไหวก็เปิด HD ได้นะครับ ภาพก็ต่างกันระดับนิดนึง แต่ถ้าเล่นลื่นไหลก็เล่นลื่นไหลเลยง่ายดี แต่ frame rate ต้องสูงนะครับ frame rate ต้องสูงไว้ก่อน มาตรฐานก็กลางๆ ภาพจะ drop ลงนะครับ ดูสังเกตได้จากตัวหนังสือ แต่ผมเปิด HD เลยนะ เนี่ยความไวที่ผมเล่นนะครับ ความไวไม่เปิดกล้องประมาณนี้เลย อยาก Copy ก็ Copy ได้ครับ อันนี้ผมเล่นในโหมดปกติเรื่อยๆ ความไวในการยิงก็ 90 ประมาณนี้ครับ นี่การเปิดความไวของผม ผมจะมาแนะนำด้วย ไจโรสโคปผมไม่ได้เปิดนะครับ นี่ครับ ความเร็วในการเปิดไจโรสโคป ตั้งไว้แต่ไม่ได้เปิดนะครับ โหมดเก็บของนะครับ การตั้งค่าของผมก็จะประมาณนี้เลย เก็บปืนพกอัตโนมัติ ส่วนปืนพกก็ 50 นะครับ sniper เนี่ย เอาแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมเล่นโหมดนี้เยอะนะ โหมดคนป่าเยอะผมก็เก็บไป 80 ครับ ลูกซองเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ คนเล่นลูกซองน้อย ระเบิดมือ ระเบิดเพลิง ระเบิดควัน ระเบิดแสงไม่ต้องเอาก็ได้ ผ้าพันแผล 6 เลยก็ได้ สำคัญ 6 หรือ 5 ก็ได้ น้ำดื่ม อะดรีนาลีนก็สำคัญนะครับ มีไว้เยอะยิ่งดี แต่เปลืองพื้นที่หน่อย แนะนำให้2นะครับ ปฐมพยาบาลแนะนำ3นะครับ กล่องปฐมพยาบาลเอาเยอะๆเลย เสียงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมใช้อัพผมเปิดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เสียงไมค์นะครับ เสียงไมค์ในเกม อันนี้เสียงแต่ ภาษาเอามีภาษา4ภาษามันประมาณนี้ โอเคครับ เปิดความไวให้ดูแล้ว เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้แหละ โหมดคนป่าผมก็เล่นถึงแรงแค่นี้เองยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เนี่ยครับ ของก็แจกก็เยอะแยะเลย สะสมได้ก็สะสมนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย